สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะศุกร์ 11 มกราคมนะครับพรุ่งนี้ก็เสาร์ที่2นะครับของปีซึ่งก็ทุกเสาร์ที่2ของปีก็คือวันเด็ก
ครับ
ครับ
นะครับก็ วันนี้ก็คงจะมีข่าวคราวเรื่องของการเตรียม จัดงานวันเด็กเยอะหน่อยนะครับและเด็กๆค่ำคืนนี้ก็คงจะเข้านอนไวพรุ่งนี้จะได้ไปสนุกสนานกันนะครับจะได้ไปเปิดโลก
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องสละเวลาพรุ่งนี้ทั้งวันนะฮะอยู่กับลูกแล้วก็พาลูกไปเที่ยว
ครับ
นะฮะถูกไหมฮะคุณธีระฮะคุณธีระก็เตรียมตัวไว้แล้ว
ใช่
นะฮะ
เห็นไปแล้วคิดว่าโอ้โหหลายที่
หลายที่ตอนนี้ก็คือปัญหาคือมันมีหลายที่
หลายที่
ใช่
มันมีหลายที่
แล้วมันมีเวลาแค่วันเดียวซึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะแม้ว่าจะมีงานวันเด็กแค่วันเดียวนะฮะแล้วก็พยายามจะไปเที่ยวให้ได้มากที่สุด ก็ถ้าเกิดได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ครับ
ใช่ฮะ
เราก็ต้องเลือกเอางานที่จะต้องจัดภายในวันเสาร์
อืม
ใช่ไหมถ้าเกิดงานไหนที่ยังมีไปถึงวันอาทิตย์เราก็ พาไปเที่ยววันอาทิตย์ได้
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ยกตัวอย่างเช่น
อย่างเช่น
Thailand Game Show
Thailand Game Show นี่มีแบบตั้งแต่วันนี้เลย 3 วันเลย
ตั้งแต่วันนี้เลย
อืมอืม
นะฮะ3วันเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์แต่ว่า ไฮไลท์ของงานจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าก็อยู่ที่วันพรุ่งนี้นั่นแหละ
ใช่
นะครับอยู่ที่วันพรุ่งนี้
อ๋อ ใช่ฮะ
นะครับก็ลองดูนะฮะ Thailand Game Show วันนี้ก็มีพิธีเปิดไปตอนสายๆนะครับ คุณอดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนกิจกรรมการผู้อำนวยการบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนนะครับ คุณพงศ์สุขหิรัญพฤกษ์กรรมการผู้จัดการบริษัทโชว์ไร้ขีดจำกัดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีท่านรัฐมนตรี ICT นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพก็มาเปิด
ใช่ฮะ
นะฮะในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งในการจัดงานครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งที่ 7 ของ Thailand Game Show นะครับซึ่งต้องการจัดให้ยิ่งใหญ่เพื่อให้เป็นวันเด็กที่สนุกที่สุดสำหรับครอบครัวนะครับ งานจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาตินะครับสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งคาดว่างานมหกรรม Thailand Games Show 2013 Plus ในครั้งนี้จะมีผู้เข้าชมไม่ต่ำกว่า 100,000 คนนะครับคุณอดิศักดิ์บอกปีนี้มีความพิเศษกว่าทุกครั้งเพราะนอกจากจะเป็นงานวันเด็กที่สนุกคุ้มค่าที่สุดนะในชีวิตแล้วยังมุ่งยกระดับให้เป็นงานมหกรรมเกมระดับประเทศเพื่อไปสู่เป้าหมายศูนย์กลางธุรกิจเกมแห่งภูมิภาคอาเซียนในอนาคตด้วยนะครับ
อืม
นี่ก็เป็นพิธีกรในงานแต่ละคนโอ้โหมาโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากนะครับ
ครับ
ใช่ฮะเก่งๆกันทั้งนั้นเลย
นี่ฮะ
นะแล้วในงานนี้เขามีอยู่หลายโซนนะฮะที่ สามารถไปร่วมสนุกได้นะฮะ
ครับ
อย่างเช่นสนุกสุดล้ำโซนซีนเกมอันนี้เป็นการแข่งขันเกมคอนโซลนะฮะที่หลายคนรอคอยนะครับแล้วก็จะมี gadget สุดล้ำ จากผู้นำเข้าที่มาจัดแสดงแล้วก็จำหน่ายในราคาพิเศษด้วยนะฮะ มีโชว์สุดขั้วจากกิจกรรมต่างๆนะฮะที่จะมีอยู่ในงานนี้นะฮะมี fun park ที่เพียบพร้อมไปด้วยเกมมันๆจากทั่วโลกนะฮะ มีความสนุกสุโค่ย
นั้นแน่นอนว่าต้องมีเกมสนุกๆมารอต้อนรับน้องๆกันอย่างมากมายแต่ความพิเศษของปีนี้ไม่ใช่มีแค่การเล่นเกมสนุกๆ
พบกับ TGS Cosplay Contest นะฮะ การประกวดคอสเพลย์ในร่มที่ใหญ่ที่สุด โซนการ์ตูนดังจากคิสโซนแก๊งการ์ตูน
มีอีกหลายกฎกิจกรรม ที่จะเป็นสิ่ง
แล้วก็การ์ตูนคลับนะฮะ
สาระในงาน
นี่นะฮะแล้วก็ยัง มีกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะฮะ
อืม
พบกับความ plus ที่พิเศษมากขึ้นกับ Business Matching นะฮะ Business Matching ก็คือว่าสมมุติใครคิดเกมขึ้นมาได้สักเกมหนึ่งแต่ว่าเราจะหาแหล่งทุนไม่ได้
ครับ เออ
เขาก็เปิดให้มีการเจรจาในภาคธุรกิจกัน
อืม
นะครับ
อื
นี่นะฮะ
ม
ปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่มากนะครับ
ครับ
ใช่ฮะหลากหลายมาก
ตลาดเกมออนไลน์เนี่ยนะไม่น่าเชื่อนะว่าตลาดเกมเนี่ยมีมูลค่ามากกว่า 5,000 ล้านบาท
อืม
โอ้โห
อืม
ไหนมีบรรยากาศของงานไหมฮะ
สำหรับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่7ไร้ขีดจำกัด และบริษัท Nation Broadcasting Corporation เช้า และก็มีบางกลุ่มครับที่มารอกันเข้างานตั้งแต่งานยังไม่
ก็เลยมาก่อน ค่ะ
นี่นะฮะก็เชิญนะครับ
ในเว็บ G-View ค่ะ
วันเสาร์พรุ่งนี้กับวันอาทิตย์นะครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ คุณพ่อคุณแม่ ก็ไปดูด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าเกมเนี่ยมันคำว่าเกมบางคนอาจจะติดภาพลบจนเกินไปนะเกมที่เขามีเรตติ้งก็มีคำเตือนก็มีเกมที่เหมาะกับเด็กในช่วงแต่ละวัยแต่ละอายุก็มี
ครับ อืม
ครับ
นะฮะไปเลือกให้ลูกๆได้นะครับ
นี่ท่านรัฐมนตรี ICT นะฮะ ส่วนงานอื่นนะครับก็มีในกรุงเทพเนี่ยท่านคงจะฟังกันมาจนฉ่ำแล้วล่ะว่ามีจัดที่ไหนบ้างนะฮะที่ต่างจังหวัดก็มีหลายที่อย่างคุณธีระถ้าเกิดพรุ่งนี้จะพาลูกไปสวนสัตว์และจะไปที่เขาดินเกรงว่าคนเยอะนะครับก็ไปที่
ครับ ฮะ
Safari World ได้
ซาฟารีเวิลด์อ๋อสวนสัตว์เปิด
ใช่หรือถ้าเกิดยังคิดว่าคนจะเยอะอีกเพราะอยู่ในกรุงเทพก็เชิญที่สวนสัตว์ที่นครราชสีมา
อือฮึ
พาลูกไปที่โคราชที่นั่นมีสวนสัตว์
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะ จัดอย่างยิ่งใหญ่นะฮะที่นั่นจะมี5ผู้ยิ่งใหญ่รอให้เด็กๆยนโฉมอยู่
คือ
5ผู้ยิ่งใหญ่จากทุ่งหญ้าแอฟริกานะฮะก็คือช้างแอฟริกาแบบหูใหญ่ๆใช่ฮะ
โอ้โห ช้างแอฟริกา แล้วก็มี
ควายป่า
ควายป่า
สิงโต
สิงโต
เสือดาวและแรดขาวฮะ
อือฮึ
5ผู้ยิ่งใหญ่จากป่าแอฟริกา
นี่เป็นสัญลักษณ์เขาเลยนะเนี่ย
ใช่ฮะ แรดขาวนะครับอันนี้เชิญที่ สวนสัตว์โคราชนะฮะนี่เขาจัดอย่างเต็มที่นะครับที่นั่นจะมีความน่ารักของสัตว์มากกว่า600ชนิดนะครับ
อืมอืม
นี่ฮะตื่นตาตื่นใจนะครับ แล้วก็ จะได้เล่นน้ำนะอย่างสนุกที่สวนน้ำโคราชทะเลอีสานด้วย
ครับ
ก็อยู่ภายในสวนสัตว์ด้วยนะฮะที่นั่นมีสวนน้ำด้วย
อ่า
นี่ที่นครราชสีมานะครับ
ครับ
แล้วทุกที่ไม่ว่าจัดที่จังหวัดไหนก็ตามแต่นะฮะทางทหารหรือว่ากองทัพภาคที่ประจำอยู่ในจังหวัดนั้นก็จะรับผิดชอบนะฮะขนยุทโธปกรณ์นะครับรถถังนะครับรถยานเกราะอะไรออกมาให้เด็กได้ปีนป่ายแล้วก็จัดคุณน้าทหารมาคอยอธิบายด้วย
ครับ
คอยดูแลด้วยนะครับอย่างเช่นจังหวัดพิษณุโลกทหารกองพันทหารม้าที่9นะครับกองทัพภาคที่3ก็จะลำเลียงรถถังรถฮัมวี่ออกโชว์ในวันเด็กแห่งชาตินะครับนี่ฮะจะนำรถถัง
อ๋อ
M41 ขับออกมาจากโรงเก็บมุ่งหน้าไปยังสถานที่กิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาตินะครับ นี่ฮะ
อืม
แล้วก็ ที่ กองทัพ ที่สงขลานะฮะสงขลานี่เป็นกองทัพเรือนี่กองทัพเรือภาคที่2นะครับท่านผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่2พลเรือโทชุมพลวงเวคินก็บอกว่ากองทัพเรือจัดงานวันเด็กแห่งชาติสาธิตการปฏิบัติการทางเรือแสดงศักยภาพของหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองทัพเรือนะครับจุดที่1จัดแสดงบริเวณลานวัฒนธรรมชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาสงขลาอำเภอเมืองนะครับจุดที่2บริเวณท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลานะครับ ก็จะมีเรือรบ3ลำให้เด็กๆได้ขึ้นไปชมด้วยนะฮะ
อืมอืม
นำเด็กออกเรือทัศนศึกษาทางทะเลด้วยนะฮะ
อืม
ออกไปรอบเกาะหนูเกาะแมว
ครับ
จุดที่3บริเวณสนามบินทหารเรือสงขลา นี่เห็นไหมฮะ ทุกที่จะต้องมีทางกองทัพเนี่ยรับผิดชอบอยู่ดูอยู่นะฮะ
ครับ
อืมนะ
อย่างถ้าเกิดว่าใกล้ๆเนี่ยกองทัพเรือก็ไปที่สัตหีบที่ชลบุรีอันนี้มีทุกปี
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็มีที่อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้าที่จังหวัดสมุทรปราการ
ใช่ฮะ
ก็มีการนำเรือรบหลวงเนี่ยมาจัดแสดงด้วยนะครับ
ครับ กระเถิบเข้ามาอีกนิดนึงนะฮะที่สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวของมหาวิทยาลัยมหิดล ตรงนี้อยู่แถวพุทธมณฑลสาย 4 นะฮะ เขาร่วมกับ Big C Super Center นะฮะเขาจัดงานวันเด็ก ใช้ธีมว่าเด็กไทยปัญญาของแผ่นดินนะฮะ
อืม
ที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย ทุกคณะนะฮะทุกคณะแล้วก็สโมสรนักศึกษาเนี่ยเขาจัดกิจกรรมวันเด็กนะฮะมีทั้งตอบปัญหามีทั้ง มีการเล่นกับหุ่นยนต์ด้วยนะเล่นกับหุ่นยนต์ก็มีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก็มีประกวดร้องเพลงก็มีมหิดลรักสัตว์ จัดกิจกรรมรักสัตว์ให้ถูกทางก็มีนะฮะก็เชิญได้ที่มหาวิทยาลัยมหิดลพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ
ครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะฮะตั้งแต่ 8 โมงเช้า แล้วก็กรมธนารักษ์เขาก็มีจัดนะฮะ
อ๋อ
กรมธนารักษ์จัดงานวันเด็ก3ที่นะฮะที่สวนสันติชัยปราการถนนพระอาทิตย์สำนักกษาปรังสิตแล้วก็สำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินในพระบรมมหาราชวังแล้วน้องๆหนูๆที่ไปเนี่ยนะฮะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเหรียญที่เขาจัดทำเฉพาะวันเด็กเหรียญที่ระลึกวันเด็กนะฮะ
อืม โอ้อันนี้ดีฮะ
เป็นเหรียญทองแดงนะฮะถ้าเราจะไปซื้อหาก็เหรียญละ15
เออ
บาท
ครับ
แต่เขาจะมีแจกจ่ายให้เด็กๆด้วย
อืม อ๋อ
นะฮะ
กรมธนารักษ์นะฮะ
นี่เหรียญแบบนี้ ของกรมธนารักษ์
อืม
แบบนี้เนี่ย
เน้นอาเซียนเห็นไหมฮะ
เออ
แล้วเขาจะใช้เด็กแค่4คนไม่ครบ10 ชาตินะฮะเพราะว่าไม่พอ
อืม อืม อืมแล้วก็เครื่องหมายบอกความรัก
แต่ ใช่
กรมธนารักษ์นะฮะที่ปทุมก็ใกล้ที่รังสิตก็เชิญที่นั่นกว้างใหญ่นะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
เอาละฮะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาเรามาลุยข่าวกันในช่วงต่อไปนะครับ
เด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10 อย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องสื่อสาร